สองทหารไทยฉายาพยัคฆ์น้อย ได้กลับไปสู่แผ่นดินที่พวกเขาเคยปกป้องไว้อีกครั้ง นี่คือเรื่องราวที่เป็นคำตอบว่าทำไม ชาวเกาหลีใต้หลายคนถึงรัก และเลือกที่จะยืนอยู่เคียงข้างประเทศไทย มาฟังกันเลยค่ะ
พวกเราทั้งหลายก็สนองทันที มิได้ย่อท้อที่จะสนับสนุนการตกลงใจของสหประชาชาติ ในอันที่จะให้ความช่วยเหลือต่อประเทศเกาหลีทุกวิถีทาง
โดยคลิปที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือพิธีรับอัฐิทหารผ่านศึกไทยในสมรภูมิเกาหลี โดยเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2568 อัฐิของจ่าสำรองมาโนช พุ่มมณีกร รน.และพลทหารณรงค์แย้มนิยม ทหารผ่านศึกชาวไทยในสมรภูมิเกาหลี ได้เดินทางไปถึงณท่าอากาศยานนานาชาติอินชอน โดยมีปลัดกระทรวงกิจการผู้รักชาติและทหารผ่านศึก สาธารณรัฐเกาหลีเป็นผู้แทนรัฐบาลเกาหลีในการรับมอบอัฐิ จากนั้นวันที่ 12 ธันวาคมจะนำไปยังสุสานอนุสรณ์สถานสหประชาชาติ ซึ่ง UN สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงทหารจาก 21 ชาติ ที่เสียชีวิตเพื่อปกป้องสันติภาพและความอิสระในสมรภูมิเกาหลี ในปีพ.ศ. 2493 ถึง 2496 เพื่อจัดพิธีฝังอัฐิต่อไป สำหรับฉายาพยัคฆ์น้อยหรือว่า Little Tiger คือฉายาที่กองทัพสหประชาชาติ มอบให้แก่กรมผสมที่ 21 ของไทย เพื่อยกย่องความกล้าหาญและวีรกรรมของทหารไทย ที่ร่วมศึกเคียงข้างกองกำลังพันธมิตร แม้มีขนาดร่างกายเล็กกว่าชาติอื่น แต่ก็มีจิตใจเด็ดเดี่ยว ทำให้ทหารไทยกลายเป็นวีรบุรุษของชาวเกาหลีใต้ โดยข้อมูลจากกองบัญชาการกองกำลังสหประชาชาติระบุว่า ไทยส่งบุคลากรไปร่วมทั้งหมด 11,786 คน ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต 1,273 คน มี 129 คนที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ มีผู้บาดเจ็บ 1,139 คน และสูญหาย 5 คน โดยชาวเกาหลีใต้จำได้ไม่เคยลืมว่าประเทศไทยคือประเทศแรกๆ ที่หันมาให้ความช่วยเหลือเกาหลีใต้ เดิมทีไทยเริ่มจากการส่งข้าวจำนวน 4 ตัน หรือ 5 วันหลังจากสถานการณ์ปะทุขึ้น จากนั้นตามมาด้วยการส่งกำลังทั้งทางบก น้ำ อากาศเข้าช่วยเหลือ หากหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องนำอัฐิทหารไทยไปฝังไว้ที่นั่น คลิปหน้ามีคำตอบกดติดตามไว้เลยค่ะ